ว้าวพูดละโอ้ my god ว้าวโอ้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่เมืองจีน อันนี้จะราคา ห้าพัน บาทเลยนะ มิงเกอร์这个等很久吗？
十几分钟就可以了。
哇 my god！在这里多多少钱啊？
在这里呢，在这里便宜，
我们买多少钱？
二十块钱一斤。
ว้าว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 โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ my god นี่คือมิงเกอร์ส่งตรงมาจากกวางตุ้งเชฟจำเป็นนะโอ้这个是什么东西？
那个鱼。
โอ้โอ้โหโอ้โหว้าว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  my god ไหม่ไหมนั่นน่ะ ถ้าเจฟฟี่ทอดแบบนี้ไม่เหลือคุณผู้ชม โอ้โหเอ้ยกระทะไฟไหม้อ่ะ มิงเกอร์กระทะไฟไหม้อ่ะ
没事没事。
อ๋อยาว้าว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 โอ้ยอันนั้นก็คือมันหมูเมื่อกี้ โอ้โห อันนี้คือขิง นี่คือเทคนิคการทำกับข้าวของชาวจีน อันนี้คือซีอิ๊ว โอ้ my god อู้ไข่ปลา
啊，给他去吃。
เอ๊ะ พี่หมิงบอกว่าต้องรอรอรอสิบกว่านาที แล้วคือหิวแล้วไง อ๋อ นี่คือการจิ้มแบบคนจีน ลองดูว่าสุกไหมอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเพิ่งเคยดูเจฟฟี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ เจฟฟี่ความรู้ในการทำกับข้าวเท่ากับติดลบนะ ไม่ใช่ศูนย์นะ ทอดไข่ดาวยังทอดไม่เป็นเลยจบแค่นั้น รู้เรื่อง ว้าว ว้าวโอ้
哇哦，
โอ้ my god 好了吗，明哥？
好了，
好了，哦，可以吃了吗？
嗯，可以吃了。
ว้าวและนี่ก็คือตะดามไข่ไดโนเสาร์เจฟฟี่กินข้าวแค่นี้พอนะหมามาเพราะว่าเดี๋ยวหมามาว่าเจฟฟี่อ้วนนะ มาตั้งกล้องแล้วนะอือหืออือหืออร่อยมาก แต่ว่าเค็มไปนิดนึงอือหือท้องปลาอือหืออืมอืมอือหือไข่อร่อยมาก อร่อย